โทรศัพท์ มันครึ้มแหมพี่น้อง กับโทรศัพท์ข้อยก็เป็นแบบคือฝ้าๆล่ะ รับเศษลูกเนาะ ใครตั่วลูก ลูกโละเนาะ โทรศัพท์ลูกโละออก ก็ได้ให้แม่ได้มาใช้อยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมีเงินก่อนจ้า เปลี่ยนใหม่ <laughs> ต้นบักพริก อืม ต้นบักพริกจ้า เก็บไปจั่งซี้ล่ะ เนาะพี่น้อง เก็บกันเด้อจ้า เก็บกันเด้อพี่น้อง เก็บบักพริกกันเด้อจ้า มาเก็บนำกันจ้า เอาไปดองน้ำปลาก็แซ่บเด้อพี่น้อง บักพริก พริกขี้หนูดองน้ำปลาก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไปดองลองเบิ่งเด้อ เอาน้ำปลาใส่ น้ำปลาใส่แล้วก็เอาพริกลงไปแช่ไว้ บักพริกขี้หนูแม่จ้าเผ็ดเผ็ด บักพริกขี้หนูแม่จ้าปลูกเองเผ็ดเผ็ด